ถ้าฝันอย่างชัดเจน ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง 10 ปีก่อน ท่านประธานปาร์คฮันกิลได้เคยให้สัญญาเอาไว้ว่าจะบรรทุกเงิน 30 ล้านบนรถโฟล์กแล้วขับมามอบให้ วันนี้รถนั้นกำลังเคลื่อนมาอยู่กลางเวทีแล้วค่ะ ถ้างั้นขอเสียงปรบมือให้กับความยิ่งใหญ่นี้ได้ไหมคะ
ตามที่ท่านประธานปาร์คฮันกิลได้เคยให้สัญญาเอาไว้ ตอนนี้รถโฟล์คคันนั้นกำลังเคลื่อนมาสู่ Imperial Master แล้วล่ะครับ เป็นช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ที่น่าประทับใจของสมาชิกอะโทมี่ทุกสาขาทั่วโลก ที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ครับ
เพื่อที่จะบรรลุฝันได้ จนตอนนี้ได้อายุ 58 ปี ที่วิ่งมาสู่ฝั่งฝันได้แล้ว ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ New Imperial Master คังยองฮี and ปาร์ค ยองกวานอีกครั้งค่ะ
และเงินสด 30 ล้านบาทตอนนี้ก็ได้ส่งมอบเรียบร้อยแล้วครับ นี่แหละครับคือช่วงเวลาของความสำเร็จ ทุกท่านสามารถปรบมือแสดงความยินดีให้พวกเขาได้เลยนะครับ
คนทั้งโลกที่เป็นครอบครัวอะโทมี่ก็กำลังส่งเสียงแสดงความยินดีกันอยู่ค่ะ และหลังจากช่วงนี้ไป เราจะมาติดพินประจำตำแหน่ง Imperial Master กันค่ะ ค่ะ ช่วงเวลาในฝันที่รอคอยมาแสนนาน ตอนนี้ท่านคิมแดฮยอนกำลังบรรจุติดพินให้กับ Imperial Master ทั้งสองท่านแล้วนะคะ
ทั้งตื่นเต้นทั้งน่าประทับใจช่างเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขจริงๆเลยครับ
ค่ะ
งั้นเรามาเก็บภาพแห่งความทรงจำนี้ไว้กันดีไหมครับ เอาล่ะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว 1 2 3 อะโทมี่
ค่ะ ยินดีอีกครั้งนะคะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะ
ต่อจากนี้เราจะส่งไมค์ให้ New Imperial Master ได้พูดความรู้สึกนะครับ
อะโทมี่คือชีวิตค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ดิฉันนิวอิมพีเรียลคังยองฮี
ผมปาร์ค ยองกวานครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ การที่ผมได้มายืนจุดนี้กับภรรยาผมรู้สึกเป็นเกียรติ มากๆถึงเราจะทำธุรกิจกันแบบสามีภรรยาแต่พอได้มาเจอเครื่องมือแห่งความสำเร็จที่ชื่อว่าอะโทมี่แล้ว ผมตัดสินใจแน่วแน่และไม่เคยยอมแพ้จนมาถึงจุดนี้ร่วมมากับภรรยา ทำให้ผมมีวันนี้จนได้ครับขอให้ทุกท่านที่ฝันอยากจะมีวันนี้ความสำเร็จในวันนี้ทุกอย่าง มันก็มาจากภรรยาผมคุณเหนื่อยมามากเลยนะยินดีด้วย
<laughs> วันนี้ฉันขอมอบเรื่องราวทั้งหมดวันนี้ให้กับพระผู้เป็นเจ้าค่ะ และฉันขอขอบคุณท่านประธานปาร์คฮันกิลที่สร้างอะโทมี่ขึ้นมาค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คนไม่เอาไหนคนนี้ทำได้แล้วค่ะท่านประธาน สปอนเซอร์และ partner ที่ร่วมวิ่งมากับฉันคนนี้ที่ไม่ได้มีอะไรวิเศษ แล้วก็ พนักงานทุกคนที่ทำงานอย่างหนัก ฉันขอขอบคุณจากใจจริงค่ะ ใช่แล้วค่ะ ฉันน่ะเรียนไม่จบ แม้กระทั่งชั้นประถม แต่ฉันมองแล้ว คำที่ว่าจะให้ฉันเป็น Imperial Master นั้น มันไม่ได้จะออกมาจากปากใครได้ ฉันเริ่มทำธุรกิจอะโทมี่ได้ไม่นาน ท่านประธานก็ได้ทราบเรื่องว่าฉันเป็นมะเร็งตับค่ะ วันนี้ท่านประธานหยิบเฮโมฮิมออกมาจากกระเป๋าเสื้อตัวเองให้ฉัน ท่านประธานให้กำลังใจและบอกว่า ต้องกินอันนี้สิ ฉันจำวันนั้นไม่ลืมเลยล่ะค่ะ พอฉันได้ลองทาน ฉันก็มีแรงขึ้นมากค่ะ ถ้าฉันทำสำเร็จ ทุกคนก็ทำสำเร็จได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าทุกคนมีคุณสมบัติ ที่จะสำเร็จได้มากกว่าฉัน ขนาดฉันที่พูดภาษาอื่นไม่ได้เลย แต่ฉันก็ไปทำธุรกิจทั่วโลกได้ค่ะ เป็นเพราะ Global One Marketing และการไม่จำกัดชั้นลึกนี่เองทำให้ฉันได้สร้าง partner ไว้ทั่วโลกเลยล่ะค่ะ ฉัน ได้รับชีวิตใหม่ มาจากอะโทมี่นี่แหละค่ะ ฉันเข้าร่วมงาน Success Academy ตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งฉันตะโกนคติพจน์บริษัทลั่นจนเหมือนคอจะแตกตะโกนจนต้องไปพักคอที่โรงพยาบาลอยู่พักหนึ่งแล้วก็มาได้รู้ผลว่าตัวเองเป็นมะเร็งค่ะ ถ้าสมมุติวันนั้นฉันไม่ได้ Success ฉันคงไม่รู้ว่าตัวเองมีก้อนมะเร็งค่ะ ฉันไม่ได้รู้เรื่องมะเร็งของตัวเองตั้งแต่มันเกิดขึ้นหรอกนะคะ ฉันรู้ตัวช้าตั้งแต่การมีหนี้จนมาถึงเรื่องมะเร็งของตัวเอง ชีวิตแบบนี้ใครจะไม่อยากยอมแพ้บ้างคะ แต่ถ้าไม่คลั่ง ที่จะอยากสำเร็จจิตใจที่คิดว่าจะไม่สำเร็จคงจะพาวิ่งมาอย่างบ้าคลั่งไม่ได้ เพราะฉันป่วยค่ะฉันเลยต้องไปโรงพยาบาลเดือนละหลายครั้ง แต่เพราะความไม่อยากยอมแพ้มันเลยเกิดผลเป็นวันนี้ได้ จากคนที่คิดว่าให้ตายยังไงก็คงใช้หนี้แค่หมื่นกว่าบาทไม่ได้ สู่ตอนนี้ที่หาเงินได้กว่า12ล้านบาทและวันนี้ที่ได้รับเงินสดกว่า30ล้านบาทค่ะ วันนี้ฉันก็รู้สึกดีใจในที่แห่งความสำเร็จตรงนี้มากค่ะ ที่ได้กลายเป็นคนที่สามารถยื่นมือไปช่วยเหลือคนอื่นได้ ทั้งคนที่ไม่จบชั้นประถมคนที่เป็นโรคมะเร็งไม่มีใครอยากคบด้วย ไม่เอาไหนในไม่เอาไหนอีกที แต่มาสำเร็จได้ที่อะโทมี่ เพราะสปอนเซอร์ที่ร่วมแรงร่วมใจให้ฉันสำเร็จ และ partner ที่ยืนหยัด และศรัทธากับฉัน เพื่อที่จะได้ไปถึงฝั่งฝันบนทางความสำเร็จกับอะโทมี่อย่างสมบูรณ์ฉันก็ไม่หยุดและยังคงสนับสนุนให้ความรักกับคนมากมายต่อไปค่ะ ถ้าฝันอย่างชัดเจนยังไงฝันก็เป็นจริงค่ะ ฉันขอให้ทุกคนในอะโทมี่ประสบความสำเร็จนะคะขอบคุณค่ะ